สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมของชาวราศีธนู คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบห้า มกราคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีธนูทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ อ่าเรามาดูกันเนาะชาวราศีธนูในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเนาะ ชาวราศีในอดีตที่เออชาวราศีธนูในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณพยายามจัดแจง จัดการในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยให้เป็นไปรูปแบบที่คุณต้องการ พยายามบอกกฎระเบียบบอกเขาว่าเขาควรทำยังไงนู่นนี่นั่นเกิดขึ้นเพื่อตัดปัญหาที่เขาจะก่อในอนาคต ฉะนั้น ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเขาคนนั้นน่ะของคุณน่ะที่คุณพยายามตีกรอบเขาเขาพยายามทำตามที่คุณบอกแหละนะครับ ซึ่งความมันไปได้ด้วยดีไหมมันก็ไปได้ด้วยดี นี่คือในอดีตที่ผ่านมา แล้วช่วงปัจจุบันแล้วเนาะสิบห้า กรกฎาคมช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ช่วงปัจจุบันเนี่ยช่วงนี้ค่อนข้างมีปัญหาเขาจะมีความน้อยอกน้อยใจเกิดขึ้นมีความเครียดเกิดขึ้น คุณเองก็รู้สึกว่าเออเขามีความเครียดฉันก็มีความเครียดด้วยเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้เขาคุณจะไม่ได้ไปปลอบประโลมหรือเอาใจเขาเหมือนที่ผ่านมาฉันเขาเองก็มองว่าเอ๊ะทำไมคุณดูเปลี่ยนไปทำไมคุณไม่มาตามมาง้อเอาใจเขาเกิดขึ้นแต่จริงๆอ่ะช่วงนี้คุณก็พยายามมองมองโฟกัสเรื่องการงานการเงินหรือเรื่องอนาคตคุณซะมากกว่าฉะนั้นคุณเองรู้สึกว่าใช้ตามมาง้อหรือเอาใจเขาอีกเนี่ยช่วงนี้มันเหมือนมันเหนื่อยเกินอ่ะมันเหนื่อยมากๆเลยอ่ะนะต้องต้องต้องมีพลังงานถึงสองด้านเลยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ มาดูเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ คือคุณเองก็รู้สึกเหนื่อยที่ต้องไปตามเอาใจพยายามทำดีกับเขาอะคุณเองรู้สึกอยากให้เขาอะดูแลตัวเองได้ดีมากหรือพยายามทำตัวให้มันดีกว่านี้บ้างนะครับไม่ใช่ว่ามีอะไรก็ต้องคนตามใจมีปัญหาอะไรก็ต้องให้ไปแก้ไขตลอดเวลาทำตัวมีปัญหาตลอดเวลาซึ่งคุณมองว่าทำไมคุณไม่มองเขาบ้างล่ะว่าเออเออทำไมเขาไม่มองคุณบ้างล่ะว่าคุณเหนื่อยเป็นลักษณะนี้เกิดขึ้นแต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้คุณรู้สึกว่าเออปล่อยไปแล้วกันนะฉันเองก็จะมีเรื่องต้องทำเหมือนกันเขาจะคิดไงก็ต้องปล่อยไปให้เขาดูแลจัดการตัวเองไปแล้วกันในช่วงนี้ แล้วเขาล่ะเขาคิดไงต่อตัวคุณเนาะเขาเองก็มองสึกว่าทำไมคุณไม่มา take care ดูแลเอาใจใส่เขาในช่วงนี้ทำไมต้องนิ่งเฉยกับเขาไปล่ะทำไมล่ะเขามีปัญหาเงี้ยทำไมคุณไม่รู้จักหันมามองบ้างล่ะ ไม่ใช่ว่าคุณมีปัญหาอย่างเดียวนะเขาก็มีปัญหาด้วยเหมือนกันทำไมไม่สนใจล่ะนะครับแต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้เขาจะรู้สึกว่าเออไม่อยากเอาใจไม่อยากเอาแต่ใจเยอะนะเดี๋ยวคุณจะ เออเดี๋ยวจะมีปัญหาคุณซะเปล่าๆฉะนั้นก็พยายามทำตัวอ่อนลงแต่ในใจลึกๆก็ยังรู้สึกไม่พึงพอใจเลยที่คุณไม่มา take care ดูแลเขา เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็นสองชุดนะครับชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสาม กรกฎาคมส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมโดยปกติเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีธนูบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะครับ มาดู สิบหกถึงยี่สิบสาม ก่อนเนาะว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย สิบหกถึงยี่สิบสาม กรกฎาคมช่วงนี้คุณจะไม่ค่อยอยากสนใจเท่าไหร่คุณรู้สึกว่าช่างมันเถอะเขาจะคิดยังไงทำอะไรก็เรื่องของเขาไปแล้วกันรู้สึกเหนื่อยอะนะครับเขาต้องรู้จักดูแลปรับปรุงตัวเองอะซึ่ง เขาเป็นยังไงบ้างเขาเองช่วงนี้จะรู้สึกว่าเออ มีความน้อยใจไหมก็มีความน้อยใจแต่ก็จะทำตัวดีขึ้นนะครับเพราะคนเขาก็รู้แหละว่าคุณค่อนข้างมีความเครียดมีความกดดันเข้ามาฉะนั้นช่วงนี้เขาไม่อยากไปสร้างความกดดันหรือความเครียดให้คุณเพิ่มขึ้นแต่ช่วงนี้คุณจะค่อนข้างดุมากเลยนะอะไรนิดนึงก็จะว่าตำหนิจะค่อนข้างเหวี่ยงนิดนึงนะครับซึ่งเขาเองอ่ะช่วงนี้พอเห็นว่าคุณเริ่มหงุดหงิดจริงๆแล้วเขาก็ก็จะเริ่มทำตัวดีขึ้นเหมือนกันพอเห็นพอเห็นอารมณ์คุณนะเนาะเป็นลักษณะนี้เกิดขึ้นนะครับจะไม่ค่อยสร้างปัญหาเท่าไหร่ แล้วก็ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมแล้วช่วงนี้เป็นยังไงบ้างยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมช่วงนี้คุณจะค่อนข้างมีความกดดันค่อนข้างเยอะพอคุณมีความกดดันค่อนข้างเยอะเนี่ยจะเหวี่ยงคนรอบข้างนะหรือจะค่อนข้างนิ่งอ่ะไม่คุยจะแบบไม่อยากสนใจเกิดขึ้นเพราะคุณเนี่ยต้องการให้เขาปรับปรุงตัวให้มันดีขึ้นไม่ใช่มีอะไรปัญหานิดนึงก็มาตีโพยตีพายหรือจำตัวให้มัน ให้มันแย่ขึ้นกว่าเดิมแล้วเขาคุณเองก็มีปัญหาทำไมเขาต้องมาทำปัญหาเพิ่มเติมให้คุณล่ะคุณจะมองลักษณะนี้ซึ่งช่วงนี้เขาจะทำทำตัวดีขึ้นและน่ารักขึ้นแต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะ เออมันอาจจะช้าไปนิดนึงแต่แล้วคราวนี้คุณจะพยายามดึงเกมดูว่าเขาจะทำตัวดีขึ้นได้ขนาดไหนเกิดขึ้นด้วยในช่วงนี้นะครับนะแต่เพียงแต่ว่าพอคุณดึงเกมมากๆเนี่ยเขาจะค่อนข้างมีความหงุดหงิดเกิดขึ้นแล้วในช่วงนี้ซึ่งคุณก็จะจะมองว่าเฮ้ยฉันดึงเกมมากไปเกินไปหรือเปล่าเนาะก็อาจจะมีการอ่อนลงเกิดขึ้นในช่วงท้ายๆด้วยซ้ำนะครับ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีธนูไว้แค่นี้นะครับชาวราศีธนูท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะ